สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทีมงานไปไหนว่ามานะคะ จะพาไปศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียกันค่ะ ตอนนี้เราถึงศาลเจ้าพ่อเฮ่งเจียแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ โอเค สำหรับของไหว้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีส้มนะคะ มีกล้วย มีผัดหมี่ซั่วนะคะ แล้วก็มีดอกกุหลาบเอ่อยี่สิบดอกนะคะ แล้วก็มีน้ำชาด้วยค่ะ โอเค ต่อไปแล้วก็ไปทำการไหว้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องเข้ามาเอ่อเคาะกองนะคะสามครั้ง แล้วก็ตีละครั้งสามครั้งค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือการเขียนขอพรค่ะ ด้านหน้านะคะ ให้เขียนชื่อนะคะ นามสกุลวันเกิดที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าจะเขียนเป็นเบอร์โทรศัพท์แถม ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเว็บไซต์ของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนคำอวยพรไว้ด้านในด้วยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็นำกระดาษนะคะ ที่เราเขียนขอพรเนี่ย เอาวางไว้กับของที่เราจะถวายนะคะ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนนะคะ ไหว้ปักตามจุดตามที่เขากำหนดไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ ส่วนณจุดนี้นะคะ เราสามารถมากราบไหว้นะคะ ขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานกับเจ้าพ่อเฮ่งเจียนะคะ ขอให้เรามีความสุขนะคะ แล้วก็ให้ท่านคุ้มครองเราไปนานตลอดปีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำกระดาษที่เราเขียนขอพรนะคะ เอาไปใส่แล้วก็จุดไฟเผานะคะ เพื่อให้ท่านได้รับรู้นะคะว่าเราได้ขอพรอะไรท่านไว้นะคะ จากนั้นมาจุดประทัดกันเลยจ้า
ไหนมาดูซิแปลว่าอะไร
เสียงดังมากใช่ไหมอ่ะ อุดหูไว้สิ
โอ้เขาบอกว่าให้รวยทรัพย์
<laughs> โอเคจากนั้นเรามาดูซิว่าได้คำอวยพรอะไร
แล้วก็มีเลขมาด้วย
ขอดูหน่อย โอ้ ได้ตัวเลขมา จัดดูสักงวดก็ดีนะ <laughs> โอเค วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย